เคยไหมที่รู้สึกว่าเพื่อนสนิทคนเดิมไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ความรู้สึกของคุณไปเอง วันนี้เราจะมาเผย สาม เหตุผล หลักทางจิตวิทยาที่อาจเป็นคำตอบว่าทำไมเพื่อนซี้ของคุณถึงเปลี่ยนไป หนึ่ง พัฒนาการส่วนตัวและเส้นทางชีวิตที่แตกต่าง คนเราเติบโตและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความสนใจความเชื่อและเป้าหมายในชีวิตก็ย่อมปรับเปลี่ยนไป เมื่อคุณกับเพื่อนมีเส้นทางชีวิตที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพการแต่งงานหรือการมีลูก ความสำคัญและเวลาที่ใช้ร่วมกันก็อาจลดลงทำให้เกิดช่องว่างและความรู้สึกที่เปลี่ยนไปได้ สอง การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์และลำดับความสำคัญ บางครั้งเพื่อนสนิทอาจมีคนรักใหม่แต่งงาน หรือมีกลุ่มเพื่อนใหม่ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตมากขึ้น การจัดลำดับความสำคัญในความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจเปลี่ยนไปทำให้เวลาและความใส่ใจที่มีให้เพื่อนสนิทลดลง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้เมื่อชีวิตเข้าสู่ช่วงใหม่ๆ สาม เหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่ส่งผลกระทบ เหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิต เช่นการเจ็บป่วยการสูญเสีย การย้ายที่อยู่หรือวิกฤตส่วนตัว สามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองพฤติกรรมและบุคลิกภาพของคนเราได้อย่างมาก เพื่อนสนิทที่เผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ อาจมีวิธีรับมือหรือใช้ชีวิตที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วย การเข้าใจเหตุผลเหล่านี้อาจช่วยคุณรับมือกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ดีขึ้น